บทที่ 1 หนังสือบทใหม่ เสียงปี๊บปี๊บบอกจังหวะคลื่นหัวใจเป็นจังหวะทีรัว และช้าบ้าง หยุดบ้าง สลับกัน เปลือกตาของหญิงสาวผู้สวมเครื่องช่วยหายใจกระพริบถี่ทำให้ผู้เป็นพ่อที่ยืนอยู่ข้างเตียงหวั่นวิตกในทันที หมอครับ ไหนว่าแกอาการดีขึ้นแล้วไงครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ ผู้ป่วยกำลังฝันนะครับ ขอให้เป็นฝันที่ดีนะลูก มือของเขาถูกบีบไว้แน่นจากผู้เป็นภรรยาที่มีแววตาวันพรึงไม่แพ้กัน เขามองลูกสาวคนเดียวก็พลันใจหาย ร่างระหงในเสื้อเบลเซอร์เข้าชุดกับกระโปรงสอบ เดินเข้ามาในออฟฟิศอย่างมั่นใจ Nawiya ได้ตำแหน่งใหม่ในบริษัทอาหารชั้นนำเจเรมี่ฟู้ดในวัยเพียง 25 ปี นับเป็นปรากฏการณ์ที่ใครหลาย ๆ คนในแวดวงต่างใจสั่นกับความก้าวกระโดดในหน้าที่การงานของผู้หญิงคนหนึ่ง ในวัยเพียงเท่านี้ และในเวลาอันสั้น เธอเป็นทั้งไอดอลให้กับใครหลาย ๆ คน และเป็นทั้งแหล่งรวมความอิจฉาริษยา แต่ผู้หญิงคนนี้แคร์หรือเปล่า ไม่หรอก หญิงสาวที่ผ่านบทพิสูจน์สัญญาเข็น และอุปสรรคมากมายที่ฝ่าฟันมา สิ่งที่ได้รับในตอนนี้มันเหมาะสมแล้วกับคำว่าพยายาม อะไรนะ ฉันไม่มีเลขาหน้าห้องอย่างนั้นหรอ หญิงสาวเอ่ยถามกับสาวแว่นกลมที่เดินมาส่งถึงห้องทำงาน ใช่ค่ะ ทางคณะผู้บริหารบอกว่า ถ้าคุณ Nawiya อยากได้อะไร ก็ให้ติดต่อแผนกหรือทีมที่อยู่หน้าห้องของคุณ Nawiya ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเธอชื่ออะไรหรอ ชื่อน้ำฟ้าค่ะ เป็นผู้ช่วยฝึกงานอยู่ ตอนนี้ทำอยู่กับทีม A ที่อยู่ติดกับแผนกจัดเก็บข้อมูลหน้าห้องของคุณ Nawiya นี่เองค่ะ อืมจ้ะ เรียกฉันว่าเนแล้วกันนะ เป็นกันเองมากกว่า เธอเองดูเหมือนจะวัยเดียวกันกับฉันเลย คิกคิกหนูเพิ่ม 20 เองค่ะคุณเน แสดงว่าหนูหน้าแก่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ งั้นก็แปลว่าฉันก็ไม่น่าเด็กละสิ <laughs> ดูเหมือนว่าการผูกสัมพันธ์กับคนในบริษัทนี้จะไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก กับไอ้บริษัทรายได้ติดลมบนและอยู่มานาน เป็นเรื่องธรรมดาที่พนักงานจะเต็มไปด้วยผู้ที่อาวุโสกว่า ตั้งแต่เดินเข้ามาในบริษัทนี้ อายุของทุกคนรวมกันน่าจะเกือบ 5,000 ปีได้ คิดๆไปแล้ว เธอคงเหงาน่าดู และเป็นที่น่าเสียดาย ช่วงพักเบรกเช้า Nawiya กะว่าจะชวนน้ำฟ้าไปหากาแฟทานใกล้ๆบริษัทด้วยกัน แต่เธอกลับถูกเหล่าพนักงานรุ่นใหญ่ใช้ทำงานจนแทบไม่ได้พัก สายตาของนวิ